รถจัรยานยนต์5บาทนะครับร้ประปา5บาทนะครับรถตู้ถุบาทนะครับเราเป็นประชาชนทุกบานบานไม่ใช่เองรต้ประปา1บาบนเล็กบ้านใัน่รู้ถุงบาทนร่ำเรียนก็ใช้อาเดียร์วิสันไปรุกเรถต้วราครับรถู้ถุง5บาทครับ้จักรยานย โลกเอ๋ยพุดวายน้าเบื่อ่ังไม่มีเหลือพุดงามความดีคนเราวและยังไม่ถึงดีแต่หุ่นพ่อจา

คนล้างงกระชัยอาเลเดวิสันมาต้วนรับมานการทารายการนะครับลุ้นรายาเจ็ดพี่นยครับตัวทายรับตัวที่ตุ๊บทุบันนะครับติ้าจากโรงงาน รับขอบคุณครับสำหรับเสียงเพลงพ่อๆนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนก็มาได้นะครับกาแฟโบราณประจำทุกตลาดนัดนะครับอ๋อทำให้ผมอันหนึ่งครับกาแฟโบราณทำให้ผ่อนึ่งกระเรผับ